ไข่เจียวยามเช้านะคะ by เชฟเอค่ะโอ้ทดสอบเตาใหม่นะคะ นี่เตาอิวาตานิจ้ะ แล้วก็วิวสวยๆนะคะ เห็นหมอกจางๆยามเช้าค่ะ นี่นะคะ Iwatani Tough Maru Jr รุ่น CB-ODX-JR ค่ะทุกคนเป็นไซส์เล็กนะคะ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเตายี่ห้ออิวาตานินะคะ เป็นของญี่ปุ่นค่ะ เหตุผลที่จะมารีวิวเพราะว่าตอนพี่เอซื้อนะคะ ไม่ค่อยมีคนทำรีวิวเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทราบว่าข้างในเป็นยังไงบ้างค่ะ เหตุผลที่ผู้ชอบนะคะ ที่ซื้อเพราะว่าเป็นสีเบจค่ะทุกคน สีเดียวกับเต็นท์ DOD 5P ของผู้นะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันนะคะทุกคน ก็ปลดตรงนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็เปิดมานะคะ พอเปิดมาข้างในปุ๊บนะคะ จะเจอตะแกรงนะคะ ในส่วนของตะแกรง แล้วก็ส่วนของอันนี้เป็นเตาค่ะ เตาจะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวเข้มทหารค่ะ แล้วก็มีคู่มือให้นะคะ ซึ่งคู่มือมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ เราอ่านไม่ออกนะคะ แต่ด้านหลังมันมีเมนูให้ด้วยค่ะทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้ใช้งานแน่ๆ ก็เก็บแยกไป แล้วก็เหตุผลที่ผู้ซื้อก็บอกให้พี่เอซื้อก็เพราะนี่เลยค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกอย่างดีเลยค่ะ สีเบจนะคะ ก็คือเวลาเราเดินทางก็สามารถใส่เตาและตะแกรงลงในกล่อง แล้วก็เพื่อป้องกันการกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เหตุผลที่ซื้อเตาอิวาตานินะคะ เพราะว่าเตาแก๊สรุ่นเก่าที่ผู้พี่เอใช้อะค่ะ มันไม่สามารถปรับความแรงของไฟได้ค่ะ อย่างเวลาเรา Camping ใช่ไหมคะ ถ้าเราทำไข่กระทะค่ะ หรือทำไข่เจียวเงี้ย มันจะหรี่ไฟไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยซื้อตัวนี้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ได้ดูรีวิวแล้วเขาจะหรี่ไฟ ปรับความแรงของไฟตอนเราทำอาหารได้ดีค่ะ แล้วก็ตัวจุดเด่นอีกอย่างของตะแกรงตัวนี้ก็คือ จะเห็นได้ว่ามันมีช่วงความลึกของตะแกรงค่ะ ซึ่งพูดง่ายๆคือเวลาเราใส่ตะแกรงลงไปอย่างนี้นะคะ ตัวเตาฐานเตามันจะอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วก็จะมีช่วงกันลมประมาณ 1 นิ้วถึง 1 นิ้วครึ่ง ทำให้เวลาเราประกอบอาหารนะคะ มันจะไม่โดนลม พัดและทำให้ไฟดับ แล้วก็อีกอย่างคือของรูปแบบอิวาตามินี้นะคะ ตัวเห็นว่าข้างๆเนี่ยค่ะ ข้างๆเนี่ยเนาะ มันจะมีช่องลมที่พัด สมมติลมพัดเข้าด้านนี้ปุ๊บ มันจะลงไปก็จริงค่ะ แต่ว่ามันจะทำให้ลมออกมาข้างบน แล้วไม่ทำให้ไฟตรงตะเกียงของเราดับค่ะ นี่คือข้อดีของเตาอิวาตานินะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบจุดเตาอิวาตานิให้ดูกันค่ะ ซึ่งแก๊สกระป๋องที่สามารถใช้ได้กับเตาอิวาตานินะคะ ก็จะมีอยู่2ขนาดค่ะ ก็คือกระป๋องยาวนะคะ ก็จะเป็นขนาด 250 กรัมค่ะ แล้วก็กระป๋อง เล็กนะคะ ก็จะเป็นขนาด 120 กรัมค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่นะคะ ก็คือขั้นแรกก็คือเปิดออกมาอย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมีสติกเกอร์ว่าบอกว่าใช้เตาแก๊สขนาดใหญ่ แล้วก็ขนาดเล็กได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเสียบกัน ขั้นแรกก็คือต้องให้ขั้วนี่นะคะ เสียบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ให้มันตรงกับตรงนี้ แล้วก็ดันเข้าไปค่ะ พอดันเข้าไปปุ๊บ มันแน่นติดกันละ เรียบร้อย แล้วเราก็ปิดนะคะ แล้วก็เราก็ค่อยๆกด เปิดนะคะ อันนี้มันจะหมุนด้วยหมุนมาทาง ทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ให้มันดังกึ๊ดพอกึ๊ดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าไฟมันติดแล้วค่ะ พอไฟมันติดนะคะ อันนี้ก็คือมันจะแรง เราก็สามารถ กดหรี่ไฟได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้มันมีลมนะคะ แต่ว่าสังเกตได้ว่าไฟมันก็ไม่ดับ เราสามารถไม่จำเป็นต้องใช้ตะแกรงรอบเลยค่ะ เนี่ยคือความหรี่เบาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือหรี่อย่างเบาแล้ว ก็สามารถประกอบอาหารได้ค่ะ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะ ขอบตรงนี้ค่ะ มันอยู่สูงจากหัวเตาข้างล่างค่ะ ซึ่งทำให้ป้องกันลมที่พัดเข้ามาไม่ให้เตามันดับได้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เร่งไฟนะคะ เร่งไฟให้ดูอีกทีนึง แล้วก็เบาไฟนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ Camping ได้ดีเลยค่ะทุกคน แล้วก็ข้อดีอีกอย่างของตะแกรงอิวาตานินะคะ ก็คือถ้าสมมุติเราประกอบอาหารอยู่นะคะ แล้วเศษพวกอาหารนะคะ มันหล่นไปในตะแกรงนะคะ เราสามารถถอดเนี่ยค่ะ มันจะมีน็อตอยู่4ตัวนี่นะคะ 1 2 3 4 ถอดเพื่อล้างชิ้นส่วนข้างในนี้ แล้วก็ทำความสะอาดได้นะคะทุกคน ก็ถ้าใครกำลังมองหาเตาแก๊สอยู่นะคะ ผู้ก็ แนะนำเลยค่ะว่า ลองมองทางเลือกอิวาตานินะคะ เตาแก๊สขนาดพกพาของ ญี่ปุ่นดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยละกันนะคะทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ดีดิ